ทำไมคนเรามักมั่นใจซะเหลือเกิน แล้วความมั่นใจมาจากไหน ความมั่นใจที่เกิดจาก ความเชื่อผิดผิด เต้น เต้นอีก ครึ้มมันเลย เต้นไปเลย ฝนจะตกแล้ว มันสว่างขนาดนี้ มันจะตกได้ยังไง เอานั่น ไปซะแล้ว เกิดมาชาติที่สอง ก็ยังคิดเอง เออ เอง แล้วมั่นใจเอง เละ เกิดมาอีกที ก็ยังมั่นใจ อุ้ย เพราะคิดว่า
ความสำเร็จ ครั้งแรก มันยิ่งใหญ่ มันคือที่สุด
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจดิ
ดีจริงเหรอ
ดีจริงๆดูดิ
มั่นใจนะคะ
มั่นใจสิ
ชัวร์
เอาตัววะ
จริงเปล่า แต่สำหรับ เอ จี ซี เรามั่นใจว่าสิ่งที่ดีที่สุดต้องเกิดจากความรู้ ความเชี่ยวชาญ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเท่านั้น เราจึงไม่หยุดมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อคุณมาอย่างยาวนาน เอ จี ซี Magic for Life ทุกนวัตกรรมเพื่อทุกฝันที่เป็นไปได้